แนวทางหลักสิบบนล่างพ่อกมสิบมาแล้วนะคะทุกคนห้าพฤศจิกายนตามต่อล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะคะที่เด่นหนึ่ง หนึ่งสองสองหกนะคะประกบคู่กันได้กับหลัก หน่วยนะคะทุกคน สำหรับหลักสิบบนล่างนะคะพ่อปรับสูตรงวดที่ผ่านมานะคะทุกคนอ่านด้วยนะคะหลักสิบปรับสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมปรับสูตรให้มันสัมพันธ์กับหลักหน่วยนะคะล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าเต็มๆนะคะที่หนึ่งสอง ห้าพฤศจิกาตามต่อนะคะทุกคนสำหรับท่านใดที่ ถูกงวดที่ผ่านมายินดีด้วยนะคะ แอดมินสลบเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาไปรูดแปดกับเก้าบ่มีหอดไง ศูนย์ หลักสิบหลักหน่วยบนล่างของพองามเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ขึ้นมัก ขึ้นมักน้ำพออยู่ท่านผู้ชมเอาเขียนผิดท่านผู้ชม นี่ละคันเบ้าไปน้ำสิเขียนผิด ได้เด่นศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ เดี๋ยวท่านผู้ชมแอดมินว่าเอาบรรทัดใหม่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เอาบรรทัดใหม่ดีกว่าท่านผู้ชม ห้าพฤศจิกายนนะคะท่านผู้ชมหลักสิบบนล่าง สิบบนล่างนะคะได้เด่นศูนย์ ศูนย์สองสี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะท่านผู้ชม ศูนย์สองสี่หกแปด มักเด้ท่านผู้ชม มักสี่ มักสี่แปดท่านผู้ชมชอบสี่แปดนะคะ ก็นานี่แอดได้ว่างหลัก หลักหน่วยไปแล้วท่านผู้ชม หลักหน่วยของพ่อก็มีแปดนะคะท่านผู้ชม สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ามักสี่แปดไหมท่านผู้ชมคือบ่ เป็นยังคือมักสี่แปด ฝันไหมท่านผู้ชมฝันกลางวันอีกแล้วฝัน